เราถึงแล้วหาดลุงชัยโตนดน้อย ที่นี่เขาเป็นทั้งร้านอาหาร ที่พักห้องแอร์แล้วก็ที่พักเป็นกระท่อมนะครับบรรยากาศนั่งพัก เปิดตัวเสร็จ นี่ครับบรรยากาศทะเลเลย อากาศดีมากครับ มีสามห้องนะครับ เราอยู่ห้องริม แล้วก็บรรยากาศ ว้าว บรรยากาศร้าน นี่เมนู signature ใช่ไหมครับ นี่เราสั่งไปแล้วอเมริกาโน่ลูกตาล
อันนี้เป็น
อเมริกาโน่ลูกตาล
อ่าอเมริกาโน่ลูกตาลนะทุกคน
แล้วก็น้ำกระโดด
อันนี้เป็น signature ที่นี่เลยนะ ชิมดู อร่อยอ่ะ คือเดี๋ยวนะ อร่อยอ่ะ มันจะมี
มีสองแบบนะคะ อย่างแรกก็คืออาหาร เก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ เก้าสิบเก้า เมนูนะคะ แล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นบุฟเฟ่หัวละ สองร้อยสามสิบเก้า บาท เป็นทอดมันกุ้งนะคะ เราได้ประมาณ ห้า ชิ้นเนาะ ชิ้นค่อนข้างใหญ่นะ
มา ลุยกัน
มากินกันเถอะ เฮ้ย
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side.
นี่ โรงเรียนบ้านตโนดน้อย นี่
นี่ไงก็ป้ายนี่
เออ
อ่า
นี่ไง ยินดีต้อนรับ หาดลุงชัย ว้าว มันมีที่กางเต็นท์ด้วยนี่นะ
ใช่
นี่ทุกคน มีที่กางเต็นท์ด้วย
เราถึงแล้วหาดลุงชัยโตนดน้อย ที่นี่เขาเป็นทั้งร้านอาหาร ที่พักห้องแอร์แล้วก็ที่พักเป็นกระท่อมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่พักเป็นกระท่อมกันนี่กระท่อม นี่บริเวณด้านหน้ากระท่อมนะครับ เดี๋ยวเราเลือกเข้าไปดูห้องนี้ก็แล้วกันห้องกลางนะครับ กระท่อมหลังละหกร้อยบาทแวบนี่ครับ เป็นลักษณะ ห้องพักก็เป็นลักษณะนี้ครับหกร้อยบาท มีพัดลมให้หนึ่งตัว พัดลมหนึ่งตัวนะครับ ว้าว หาดส่วนตัวส่วนตัว หาดลุงชัยโตนดน้อย นี่ คุณแม่บ้านเรา เหมือนหาดส่วนตัวไม่มีใครอยู่เลย ไปห้อง เรามารีวิวห้องพัก พันเจ็ดร้อยบาท ว้าว เราดูห้องน้ำกันนะครับ ห้องน้ำสะอาดเลย วิวบรรยากาศนั่งพัก เปิดตัวเสร็จมาครับ นี่ครับบรรยากาศทะเลเลย อากาศดีมากครับ มีสามห้องนะครับ เราอยู่ห้องริม แล้วก็ด้านหน้าก็มีที่นั่งปาร์ตี้ปิ้งย่างได้นะครับ
ไอ้นี้เขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาเหมาหรืออะไรลูกค้าเต็มร้านเลยเราก็
ลูกค้าเต็มร้านเลย โอ้
น่าจะเปลี่ยนแผนใหม่
เตรียมแผนไปกินร้านหาดลุงชัยแหละ
ที่อื่น <laughs>
อ่า นี่ร้านชายทะเลหาดเสาเอียงนะครับบรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศหาดเสาเอียง กับเสื้อสวยของไร มารีวิวเสื้อหน่อย
Red Shirt
เพลงมาช่วยกันเร็ว
อันนี้ยักษ์เที่ยวนะ ยักษ์พาเที่ยว
อยากพาเที่ยวของเลดเชิ้ตนะครับ จัดทำเสื้อให้เราสวยงามมากเลย เป็นรูปยักษ์นะครับ สุดแกนพี่ยักษ์พาเที่ยวทั่วไทย เนื้อผ้าดีไหมเป็นลายเป็นลายรังผึ้ง
เนื้อผ้า ใส่แล้วไม่ร้อนนะนี่ไม่ไม่หนามาก ก็จะเป็นในแนวแบบ
ลาย
ระบายระบายเหงื่อได้ได้ดี
ลายรังผึ้งเนาะ
เออเสื้อผ้าแบบผ้าแบบกีฬา
เอ็กซ์ แอล อันนี้ไซส์ M คุณพ่อไซส์อะไรคะ
เอ็กซ์ แอล จ้ะ
L
เอ็กซ์ แอล นะ
กับข้าวหาดลุงชัยมาแล้ว ต้มยำอะไรไหม
ใช่
ต้มยำทะเล หมึกผัดไข่เค็ม ข้าวผัดทะเลครับนี่ ตอนนี้เรามาที่พม่านะฮะ เรามาทานอะไรคะ
ย่ากู
ยากู
อย่าให้ฉันพูด
เรายากูนะครับ
ภาษา
เราดูบรรยากาศเงียบโหหาด
ตัวนี้เอาเข้าใกล้ไฟบ้างไม่ได้นะครับ มันร้อนนะครับ เพราะว่าไฟมันเริ่มติดแล้วมันแรงมากครับ เดี๋ยวกุ้งแช่น้ำปลานะคะ
กูเชียร์น้ำปลาครับ อืม
ใส่เยอะเลย
กุ้งแช่น้ำปลายั่วกับเครื่องดื่มเย็นๆ แล้วก็บรรยากาศ ว้าว ติ้งข้าวคั่วคืนนี้ส่งนอนกับบรรยากาศยามดึกครับ ฝนลงเม็ดโปรยปลาย สวัสดีตอนเช้าครับ ว้าว มาตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้น สวยมาก บรรยากาศหาดเสาเอียงเช้านี้ครับ ที่มาของหาดเสาเอียงก็นี่แหละครับ เสาตอม่อโอนเอียงเนี่ยครับ เดิมทีมีแผนก่อสร้างท่าเรือเฟอร์รี่นะครับ เพชรบุรีพัทยานะครับผม ทีนี้ด้วยพิษเศรษฐกิจก็เลยมีการยกเลิกการก่อสร้างไปนะฮะ ก็เหลือแต่เสาตอม่อ ตรงนี้เขาเรียกสาด หาดเสาเอียงนะครับ ตรงนั้นที่พักเราครับ สีขาวนะครับ ชื่อที่พัก หาดลุงชัยโตนดน้อยนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็เป็นคาเฟ่นะครับ หาดเสาเอียง ตรงนี้ก็มีพูลวิลล่าด้วยนะครับ เดอะบีชหาดเสาเอียงนะครับ ตรงนี้ติดกัน ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นร้านอาหารเปิดใหม่นะครับ อยู่ที่เกลือหวานคาเฟ่นะครับ ริมทาง เส้นคลองโคนพระรามสองมุ่งหน้าหาดเจ้าสำราญนะครับ ภายในร้านนะครับ เกลือหวานคาเฟ่ครับ นี่เมนู signature ใช่ไหมครับนี่เราสั่งไปแล้วอเมริกาโน่ลูกตาลแล้วของก็มีเค้กตัวนี้ก็เป็นของฝากมาเกลือดอกเกลือ ของฝากนะครับมุมของฝาก
อันนี้เป็น
อเมริกาโน่ลูกตาล
อ่า อเมริกาโน่ลูกตาลนะทุกคน
แล้วก็น้ำกระโดด
อันนี้เป็น signature ที่นี่เลยนะ ชิมดู
ว้าว น่าทานมาก
อ่า อ๋อ อืม อร่อยอ่ะ คือเดี๋ยวนะ
กาแฟดอกเกลือ
กาแฟดอกเกลือ แล้วก็ อ่า เป็นคาเฟ่เกลือหวานคาเฟ่นะคะทุกคน ตรงนี้จะเป็นทางไป
หาดเจ้าสำราญ
อ่า หาดเจ้าสำราญค่ะ เพชรบุรี ทุกคนอย่าลืมแวะนะคะ อร่อยจริงอันเนี้ย เป็น signature ของร้านนี้เลย แล้วก็จะมีลูกตาลลอยแก้ว เขาเรียกลูกตาลลอยแก้วไหม ลูกตาลเขาอะ เห็น เห็นน้ำสีอย่างเงี้ย ก็คือมันไม่หวานนะคะ อืม อร่อยมาก อืม หอม อันนี้ก็ signature เหมือนกัน อเมริกาโน่ลูกตาลนะคะ อืม เห็นไหม อันนี้ไม่มีน้ำตาลนะ อืม อืม ตื่นแน่วันนี้ แล้วทุกอย่างอ่ะ ที่นี่เขาไม่ค่อยหวานนะ ดีเลยอ่ะ อืม
โอเค
คืออะไร
มันจะแบบว่าคล้ายๆวุ้นกรอบแต่ปกติวุ้นกรอบเนี่ยจะทำจากน้ำตาล
อือฮึ
แต่ทีเนี้ย
อืม
อันนี้เขาทำจาก
เปลี่ยนจากน้ำตาลเป็นลูกโตนดหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
น้ำตาลโตนดอ่ะง่ายๆ
อืมน้ำตาลโตนด
แล้วทีนี้เอามือบีบได้ไหมอ่ะ อันนี้วางก่อนวางก่อน
ได้
เอามือบีบให้ดูนะ อันเนี้ยมันจะเป็นกรอบข้างนอก แล้วข้างในมันจะเป็นตาลโตนดเนี่ย เวลาเรากินเข้าไปอะ มันจะแบบ กรอบนอกนุ่มในอ่ะ แต่มันไม่ได้หวานเหมือนที่เขาเอาเอาน้ำตาลทำนะ
อืม
อันนี้เป็นตาลอ่ะคือมันอร่อย อืมอร่อยแนะนำ
แนะนำครับเกลือหวานคาเฟ่อร่อยทุกอย่าง
อืม
confirm confirm ไหม
confirm ค่ะอร่อยแบบอร่อยมากนะ
กัดร้านนาวาคาเฟ่นะครับ ส่วนโซนนี้ก็เป็นโซนแบบนั่ง กับพื้น แล้วก็เป็นส่วนที่โต๊ะนะครับผม แล้วฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งห้องแอร์นะครับ เนี่ยที่เรานั่งห้องแอร์ครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับ ฝั่งโซนนี้
วันนี้นะคะเรามากินข้าวที่นาราคาเฟ่นะคะ ซึ่งการสั่งอาหารที่เนี่ยมีสองแบบนะคะ อย่างแรกก็คืออาหาร เก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ เก้าสิบเก้า เมนูนะคะ แล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นบุฟเฟ่หัวละ สองร้อยสามสิบเก้า บาท แล้วก็ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเน้นไปด้านปลาเนาะแบบว่าสำหรับคนที่ชอบกินปลา แต่ว่าจริงๆอ่ะมันมีรายการอาหารอื่นๆอีกด้วย แต่แค่มีปลาเป็นส่วนใหญ่เนาะ ซึ่งวันนี้เราเลือกจะกินเลือกจะสั่งเป็นอาหาร เก้าสิบเก้า บาท เก้าสิบเก้า รายการนะคะ ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยว่าเราสั่งอะไรมาบ้าง ตาแดงตอนนี้นะคะเราได้เมนูครบตามที่เราสั่งไปที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูกันว่าเราสั่งอะไรกันบ้างนะ อย่างแรกขอประเดิมด้วยอันนี้เลย เป็นทอดมันกุ้งนะคะ เราได้ประมาณ ห้า ชิ้นเนาะ ชิ้นค่อนข้างใหญ่นะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะ แต่เดี๋ยวเอาไว้ก่อน ต่อไป อันนี้ข้าวผัดปู ได้เยอะมาก ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้ คือเนื้อคือแน่นมาก คือแบบอิ่มเลยอะต่อไปอันนี้คืออะไรนะคะแม่
หอยหวานย่าง
อ่าอันนี้คือหอยหวานย่างนะคะ มาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ
ตัวใหญ่มากเลยดิ
ใช่ แล้วก็มีตะเกียบไม่ใช่ มี
ไม้จิ้มฟัน
<laughs> จิ้มฟันมาให้ด้วยนะ ต่อไป อันนี้มาทางนี้กันเถอะ
เมี่ยงปลากระ
โอ้ย อันเนี้ยไม่คิดว่าจะให้เยอะขนาดนี้ อันนี้คือเมี่ยงปลากระพงนะคะเก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าบาท
บาทเอง คือทั้งหมดเนี้ย เก้าสิบเก้า บาท แล้วดูให้เยอะมาก แล้วก็เขาให้เป็นเส้นบะหมี่มาด้วยนะ แล้วก็น้ำจิ้มสุดแซ่บแซ่บแซ่บอืม
เส้นหมี่ขาว
ต่อไปอันนี้หนูเป็นคนสั่งเอง หนูภูมิใจนำเสนอมาก หนูสั่งเป็นแซลมอนดองซีอิ๊วนะคะ ชิ้นค่อนข้างใหญ่นะ เก้าสิบเก้า บาทเนี่ย ได้เยอะมากเลยนะหนูว่า แล้วก็ อันสุดท้ายปิดประเดิมด้วย
แกงส้มกุ้งชะอมทอดนะคะทุกคนดู
นา ใช่
น่ากินมาก
กุ้งตัวเบิ่มๆเลยนะ
มาลุยกัน
มากินกันเถอะ เฮ้ยเดี๋ยวเราจะมาลองชิมแต่ละอันกันดูนะคะว่ามันจะรสชาติเป็นยังไงก็ ลอง เออทุกคนเราลืมแจ้งอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือที่ร้านเนี้ยมีอาหารขายเป็นเซตด้วยเนาะเซตละเก้าร้อยเก้าสิบบาท มีแปดเซตด้วยกันนะคะ แล้วก็ในหนึ่งเซตเนี่ยจะมีประมาณหกเมนูนะคะ กินได้แบบว่า จุกๆไปเลยแบบอ้วนๆเลย <laughs> ก็ นี่นะคะ แต่ละเซตมันก็หน้าตาไม่เหมือนกันเนาะทุกคนก็สามารถลองมาสั่งได้นะคะ
ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเรา ฝากกดถูกใจ กดแชร์ ช่องไปกินไปเที่ยว และกดติดตามสั่นกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ